ลาสิเอาทั้งสองละพ่อ
โอ้ยอย่าฟ้าอุ้ยนี่ไหม นี่อุ้ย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 
<laughs> เฮ้ย
ใจเย็นลูกพี่อู้
เอาใช่แบบนี้นะเนี่ยเมื่อวาน
โอ้
<laughs> พอตั้งใจ
ลูกพี่ ใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีค่ะพายน้อยมิ่งมงคลชาแนลค่ะ มิ่งคนเดิมกลับมาแล้วนะคะ เต้ามิ่ง ป่วนได้แล้ววันนี้
อะไรของคุณเนี่ยฮะ อะไร
เพราะอ้วนจะเข้าไป
ขอบคุณ
อ่าปลดปลดโซ่ให้แม่จะเอาออกมาข้างนอก
ยังยังยังลูกคือต้องเอาข้อออกก่อน
อ๋อ
ต้องเอาข้อออกก่อนเงี้ย
ดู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  อืม
ใจเย็นโอ้ยมึงดูมัน
<laughs>
โอ้ โอ้ยเนาะ เฮ้ย
ตลอดเลยพ่ออ้วนนี่
ใจเย็นนี่ออกกันแล้วเนี่ย
ซ่าแห้งซ่าแห้งบ่ทันใจวัยรุ่นเห็นบ่พุ่น เพิ่นห่าวแล้วเพิ่นสิได้ออกมานี่ ใจเย็นๆเต้าใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
เออ มึงมึงเอาหลังเขานี่ ตัวหน่อยใส่ สั่งโอ้
โอ้ย
เดี๋ยวอุ้ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
นี่
มิ่ง
นี่อยู่ นี่แม่ อุ้ย อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
โอ้ยนอนอ
สิไปหาสาว
<laughs>
พ่ออ้วนว้า พ่ออ้วนก็ไปเย็นว่าสาวใส่พ่องามมาสั่ง มาสาวนี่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 เดี๋ยวฟ้าวออกก่อน
ใส่ทองใส่ทองหรือตุลา
เออตุลาอย่าผิด
ลาสิเอาทั้งสองละพ่อ
โอ้ยอย่าฟ้าอุ้ยนี่ไหม นี่อุ้ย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 
<laughs> เฮ้ย
ใจเย็นลูกพี่อู้
เอาอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
<laughs>
ของมาดีแล้ว
มิ่งไฮเปอร์กลับมาแล้ว เอา เอ้ยเออเออเออ
เมื่อวานไม่ได้มีกินนะครับ
เมื่อวานไม่ใช่แบบนี้นะเนี่ย เมื่อวาน <laughs> พอตั้งใจ
ลูกพี่ ใจเย็นอุ้ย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 
นั่นนั่นนั่น
นี่
อุ้ย เนาะ
โอ้ไม่ได้วะ
<laughs>
โอ้ยว่ะ ตีสร้างหน่อยจักบาทได้ไหมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าจะทำโทษนะ เจ็บแข้งเจ็บขาขึ้นมาทำไง
เฮ้ย ออกไม่ได้แล้วครับผม
ฮะ
เอ
เจ็บแข้งเจ็บขาขึ้นมาทำไงมิ่ง
อ
ฮะลูก โอ้ย
พุ่นออกมาได้แล้วก็เพิ่นก็มายืนนั่น อันนี้ขี้ดินกินทวนๆเลยพุ่น
ช่วงช่วงหลังนี่ ช่วงหลังตอนที่แม่ก่อนจะแม่ท้องเสียน่ะแม่เขากินดินอย่างนี้แหละครับ คุณตาก็เลยสงสัยทำไมกินดินจังเลย ปกติช้างจะไม่ค่อยกินนะครับ
อันนี้เป็นพฤติกรรมเลียนแบบแม่ <laughs>
อ่า เฉพาะช่วงที่ว่าเออจะรู้สึกว่าตัวเองจะถ่ายท้องอย่างเงี้ย
เห็นแม่กินก็กินเหมือนแม่ เอออะเต้า
ดูอ่ะ
เต้าเต้าเมี่ยงครับ
โอ้
ปุ่น
หักรถเหรอ
ฟ้าวคักฟ้าวแน่โอ้ย เงืดไหลเงืดแห้ง
คือหูเลย หัวสังกะเทียม โอ้ยมีก็มี
พุ่นเอ้อ ได้ผ้าเขียวมาตัวใจ
เดี๋ยวมาอีก
โอ้ย พุ่น เออ ม้วนแล้วครับม้วนแล้วครับ
เวลานะครับ ทำเจ้าของล่มปั๊บเอาครับล่มแล้วครับอะไรมาดู
ผู้ใด
อ๋อ ว่าสร้างน้อย
ทำไมผู้ใดก่อน
ทำเจ้าของผู้ชายดีเลยแต่ละล่มแล้วครับตอนนี้ล่มแล้ว
เจ้าของลมเลยที่
เออเจ้าของล่มแล้วครับ บล็อกกี้ที่ล่องนั่งเบิ่งว่าโอ้มันขึ้นเอาสองขาขึ้นเหยียบมันเป็นชายที่จะดีดีวะ
ฮัลโหลกี้นะ
เอาขาเอาขาเหยียบบาเหยียบ่
ยี
เห็ดเห็ดคือวะ
มันถนัดคักเลยเลย นั่งทิ้งไว้ยางครับ
เออ <laughs> ท่อประปาแตก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจ๊
ท่อประปาแตก
ฮะฮะ ฮะ
เอ้ย หางดีคนเดิมก็กลับมาแล้ว
ไปนู่นเลย นักเหรอวะ พ่อคุณพ่อนักแข้งดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเจ้าบ้าพุ่นน่ะ อาเขียว
อะไรกันเนี่ย
หิวน้ำ เออ อะไรหิวน้ำครับ อุ้ยเรียบร้อยเลย เอ้ยต้นกล้วย ไป ไป
เอา
อุ้ย
ลงฮะ
หยุดหยุดต้นไม้คุณยาย เขาป่าอีกแล้วพี่น้องถอยถอย นิ่ง ออกไป
เอาเอา เอา เอา
โอ้โอ้โอ้ ไปละเด้อนะ โอ้ย
มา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 
ถอย
มา
มาหิวน้ำที่นี่เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
มา มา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  มามา มามา
หิวน้ำหิวน้ำใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวให้กิน อุ้ยมิ่งเอ้ยมิ่ง เข้าไปในป่าวังหัน หมด หลักสายยาง หมดกัดข่อยพี่ละพี่ หิวน้ำละคือ
ให้กินน้ำบ่ถามพ่อมั้ง
กินน้ำมั้เนี่ย กินนั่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 น แฮะแฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปละเด้อเดี๋ยวเดียม
มีดมีดเด่นมีดมีดเอาออกนะ
ไปละเด้อเจ้า
ไป มีบาดเหนียว
ไม่ไงเปอร์โอ้ย สุดยอดเลย มิ่ง โอ้ย ปุ่น
อย่าให้มันมานี่เด้อ
โชว์โชว์สิขึ้นโชว์
หาโทรศัพท์มาไหม
แหน่ใบอีหยังของผู้ใหญ่นี่
ไม่เจอหรอวะนี่
เก็บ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  อุ้ยปุ่นปุ่น
กี่โมงแตงอ่ะ
บอบอไปเก็บก่อน ตกแต่
เอาให้แม่กิน
ผู้ผู้ <laughs> อะเต่ามิง ได้เหงื่อละเด้อเศร้านี่ได้เหงื่อละเด้อ สร้างทับเอาโอ้ย โอ้ย
ไปลูกไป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 แม่
ถอยเลยลูกถอยถอยถอย มิ่ง มิ่งครับ
มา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  เร็วมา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  ป่ะป่ะป่ะมา มา มาเร็วมามา มา มามามา มา มาแล้วลูก ดินนี่พ่อจะบอกว่าจะของเฮ็ดตรงนั้นพังนะดินนะ สีมือเจะของนะ เขาเตะไปทางหน้าไปเตะไปทางหลัง เตะทางหน้าจังซี่จังซี่
ชิว
เว้ย สีตึงต้นพ่อแล้วไปเมื่อเลยนะ
หืม
ไปลูกไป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 
ระวังไป ปลั๊กไฟเด้อ
ไปลูกไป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 
โอ้ย ถังน้ำโอ่งน้ำ
ไปอุ้ย นี่นี่นี่ไปลูกไป พัง ไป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 
<laughs> เอ้า
พัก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 เนี่ยพักพักพัก
สู่ สู่เลยสู่แห้งสร้างน้อยจากคอกได้ก็ บึงหาสายยางเลย
ไปไปไป ไป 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 เย็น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 ทำไม หามาพี่
เฮ้ย <laughs> มิ่ง เอ้ยบักเขียวบักเขียวมึงบักเขียวมึงบักเขียว
เฮ้ยเพื่อนเรานะเพื่อนเรานะ เพื่อนเรานะ
เอ้ยเนาะ สุดยอดสุดยอด <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยไปสร้างด้วยเลยด้วย เฮ้ย เอาไปสร้างด้วยเขาบ้านเลย ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอ ดูดูดู
ขี้เยอะ
มิ่ง มิ่งจะทำอะไร อือ <laughs> เอ้ย ขาหาเพื่อนนั่นเนาะ
บักโกงเลยเจ้าเนาะบักโกงเลยวะ ไม่เจ๊
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
ปะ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 ไม่เอามาเลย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 
ขอบพระคุณสำหรับ การติดตาม และให้กำลังใจแม่หางดีด้วยนะคะ อาการดีขึ้นเยอะค่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
หน่อยนึงแล้วโอเคแล้ว เก้าสิบห้าครับ เอาอีก อีกจะตรงนี้นี่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ